สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 9 กรกฎาคม ทองคำเมื่อวานเริ่มเห็นแรงเทขายตั้งแต่ช่วงกลางวันนะคะแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงช่วงกลางคืนช่วง4ทุ่มมีแรงเทขายอย่างหนักทีเดียว ปิดตลาดเมื่อคืน 2,358 ดอลลาร์ลดลง 32 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหลักน่าจะเป็นจากแรงเทขายทำกำไรนะคะแล้วลงทุนก็หันไปลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นทำ all time high ไม่หยุดเลยนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ธนาคารกลางจีนเนี่ยหยุดซื้อทองคำติดต่อกันเป็นเดือนที่2นะคะถึงแม้ว่าทางการจีนไม่ได้ประกาศออกมาเป็นทางการแต่เท่าที่ดูจาก ข้อมูลล่าสุดนะคะที่มีการถือครองทองคำนะสิ้นเดือนที่ผ่านมาก็ยังถือทองเท่าเดิมอยู่ สำหรับ 5 เดือนแรกของปีนี้นะคะทางสภาทองคำโลกเนี่ยมีการรายงานออกมาว่า ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเข้ามาซื้อทองคำรวมแล้ว140 ตันนะคะแล้วก็เดือนพฤษภาคมเนี่ย ซื้อเพียง10 ตันเท่านั้นนะคะตรงนี้ยังเป็นถือว่าเป็นปัจจัยลบนะคะ ก่อนหน้านั้น2ปีที่ผ่านมาเข้ามาซื้อทองคำ 1,000 ตันแล้วก็เป็นปัจจัยหนุนนะคะ ส่วนเงินดอลลาร์ทรงตัวแล้วก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะหลังจากเงินยูโรอ่อนค่าลง การเมืองฝรั่งเศสอาจถึงทางตันนะคะการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่มีพรรค ไหนได้ของเสียงข้างมากนะปรากฏว่า ฝ่ายซ้ายจัดเนี่ย ได้เสียงข้างมากใน แซงหน้าขวาจัดนะคะตอนแรกคิดว่าขวาจัดจะมานะคะส่วนกองทุน SPDR นิ่งๆนะคะ เข้ามาซื้อทองคำเพียง 0.01 ตันเท่านั้นเอง วันนี้ช่วง 3 ทุ่มนะคะพลาดไม่ได้เลยมีการแถลงนโยบายการเงินรอบครึ่งปีของประธานเฟด ต่อสภาคองเกรสนะคะแถลง2วันวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้วันนี้จะเป็นการแถลงต่อวุฒิสภาค่ะ ก็จะมี ในส่วนอันนึงนะคะก่อนที่จะมีแถลงก็อาจจะมีแบบ เนื้อหาที่ท่านเตรียมไว้นะคะแต่ก็จะมีคำถามจากทาง สภาคองเกรสเข้ามานะคะเชื่อว่าท่านอาจจะพูดในแนวที่ สายพิราบมากขึ้นนะคะดูจากเงินเฟ้อก็ลดลงนะคะการจ้างงานก็เริ่มอ่อนแอลง แนวโน้มราคาทองคำก็เลยลุ้นว่าวันนี้น่าจะฟื้นตัวขึ้นนะคะ แนวรับ 2,350 ดอลลาร์เป็นแนวรับสำคัญ หลุดตรงนี้ 2,343 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,370 ดอลลาร์ 2,380 ดอลลาร์ ราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 7 ครั้งนะคะ ขายออกช่วงเย็น 40,900 บาท ลดลง 200 บาท แนวรับ 40,600 บาท 40,550 บาท แนวต้าน 40,800 บาท 40,900 บาทค่ะคำแนะนำการลงทุนนะคะย่อตัวลงมาน่าสนใจนะคะ 2,350 ดอลลาร์เข้าซื้อเก็งกำไร เช่นเดียวกับ Gold Future นะคะ ซื้อเก็งกำไร 2,350 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,343 ดอลลาร์นะคะ Gold Line Future ซื้อเก็งกำไร 2,380 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,373 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แข็งค่าขึ้น 11 สตางค์ 36 บาท 40 สตางค์นะคะ แนวโน้มน่าจะแกว่งตัวกรอบแคบนะคะ กรอบแนวรับแนวต้าน 36 บาท 20 สตางค์นะคะ ถึง 36 บาท 60 สตางค์ ส่วน USD Future แนะนำซีรีส์เดือนกันยายนนะคะ สภาพคล่องมากที่สุดเลย แนวรับ 36 บาท แนวต้าน 36 บาท 40 สตางค์ค่ะ trading ตามกรอบได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ เราก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ